สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หู
สวัสดีครับ
ฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมอง พบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุข และอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชุติมาครับ
วันนี้เราเจอกับคุณผู้ชมในวันออกพรรษา โดยปกติแล้วเนี่ยวันออกพรรษานี่ไม่ใช่วันหยุดถูกไหมคะอาจารย์คะ
อืม
แต่ว่าวันนี้คนภาคกลางได้หยุดนะแต่ว่าคนคือมีคำถามแล้วตอนนี้เกิดเป็นกระแสดราม่าด้วยเวลาที่เราไปกางปฏิทินดูอะค่ะว่า
อืม
วันหยุดประจำภาคเนี่ยมีอยู่ที่ภาคไหนบ้าง ก็จะมีภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสานคำถามคือประเทศไทยเรามีทั้งหมดกี่ภาค
อืม
มี4ภาคหรือ6ภาค
ไม่รู้เงิน
<laughs> คือถ้านับภาคตะวันออกกับภาคตะวันตกก็จะเท่ากับมี6ภาค แต่เวลาที่เราโปรโมทเนี่ยเที่ยวทั่วไทย4ภาคของดี4ภาค ส่วนใหญ่ก็จะยึดหลักนี้ แต่เท้าเนี้ยคือในเมื่อแต่ละภาคเนี่ยอย่างที่กล่าวไปว่าเขามีวันหยุดหมดเลยภาคตะวันออกเนี่ยไม่ได้หยุด
คือเรา คล้ายๆกับเรา เข้าใจเอาเองนะ
ค่ะ
ว่า ภาคตะวันตกซึ่งมีอยู่ 2-3 จังหวัดเนี่ย 3-4-4 จังหวัดเนี่ย กาญจนบุรี อะไรอะไรพวกเนี้ยนะ กับภาคตะวันออก เราเข้าใจคล้ายๆกันว่า มันคือภาคกลาง
ค่ะ
แต่ว่าเวลาราชการเขาแบ่งออกเป็นอย่างนั้นอันนี้มันก็เกิดปัญหาว่าอ้าว
อืม
เฮ้ยตกลงภาคตะวันออกเนี่ย มันหลายจังหวัดนะ 7-8 จังหวัด
8จังหวัดค่ะ มีฉะเชิงเทราชลบุรีระยอง
เขา
จันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี แล้วก็สระแก้ว
เขาได้มีวันหยุดราชการเป็นพิเศษไหม
เขาไม่มีเลยนะแต่ตามลิสต์เนี่ย
ที่จริงเนี่ยเป็นที่เข้าใจกันว่ามีนะ
ค่ะ
เพิ่งจะมีประกาศของจังหวัดออกมาเมื่อวานเนี่ยว่าเฮ้ยไม่ใช่นะเฮ้ยเราไม่เกี่ยว
ค่ะ
แล้วราชการก็เปิดไปตามปกติ แต่ต่อไปคงพิจารณานะ
เดี๋ยวเขาพิจารณาให้เนี่ยนะคะ ให้ท่านรองวิษณุไปพิจารณาอยู่ซึ่งการ
ซึ่งที่จริงมันไม่เคยมีนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาจำความได้วันหยุดประจำภาคนี่ไม่เคยมี
แต่เอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านได้หยุดยาวค่ะ หลายคนก็หาโอกาสเนี่ยนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวหรือก็กลับบ้านตามต่างจังหวัดค่ะ ที่สำคัญเนี่ยนะคะ เดินทางไปต่างจังหวัด รักษาระยะห่างนะคะ แล้วก็ของสำคัญอย่าลืมพกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อที่ใช้เป็นแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกับที่รายการฟังหูไว้หูของเราใช้ เหมือนกับที่นุ่นกับอาจารย์วีระใช้ทุกสัปดาห์นะคะ ก็นี่เลยค่ะ แอลกอฮอล์แอลซอฟและลีโอแอลซอฟเจลตราเสือดาว จากบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด ก็มีจำหน่ายตามห้างขายยาทั่วไป แล้วก็ร้านขายยาเพียว ในห้างโลตัสและบิ๊กซีทั่วประเทศค่ะ
มีแต่คนบ่นว่า
ทำไมคะ
ไปซื้อแล้วหมดทุกทีผมก็ไม่รู้ว่าบริษัทเขาผลิตยังไงไม่รู้แต่ว่า
<laughs> ก็เป็นของดี ไม่แต่นุ่นไปร้านขายยาล่าสุดเนี่ยแต่ว่าไปร้านขายยาใหญ่นะเจอยี่ห้อนี้เขามีหลายสูตรไงคะเขาน่าสนใจ
โอเค โอเคโอเคอ่ะโอเคอ่ะคราวนี้ยังไง
ค่ะวันนี้ข่าวสารข้อมูลค่ะอาจารย์คะก็มีหลากหลายเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดเนี่ยนะคะแต่ว่าวันหยุดสำหรับภาคกลางอย่างที่บอกไปแต่ว่าเรื่องประเด็นที่สำคัญอันนี้คนอยากมีบ้านต้องเฮเลยนะคะ LTV เนี่ย LTV นี่คืออะไรก่อนให้อาจารย์อธิบายก่อน
LTV
ค่ะ
มันเป็นทีวีชนิดหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่ อาจารย์เคยบอกพอเวลาเป็นตัวย่อแบบนี้นะคนที่จะแม่นต้องถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์ LTV คืออะไรแล้วมันเกี่ยวข้องกับภาคอสังหายังไงเกี่ยวกับบ้านยังไงคะ
LTV เป็นภาษาอังกฤษคำย่อ
ค่ะ
Loan to value
ค่ะ
Loan ก็คือเงินกู้ Loan เทียบกับ value value ก็คือมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์นั้น ก็คือว่า สัดส่วนในการที่เราจะไปซื้อบ้านด้วยการกู้เงินเนี่ยเราจะกู้ได้ เป็นร้อยละเท่าไหร่
ค่ะ
ของมูลค่าบ้าน บางที่อาจจะมีเติมด้วยเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
ก็พูดง่ายมีการกำหนดเป็นสัดส่วนคราวนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ว่า ช่วงที่คนปริวิตกว่า อสังหาริมทรัพย์ มันจะมีการปล่อยกู้แล้วมันจะมีการเก็งกำไร ก็มีการออกกติกา
ค่ะ
ว่าเฮ้ยคุณจะซื้อบ้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าซื้อบ้านราคา1 ล้าน กู้มัน1 ล้านเลยเนี่ยนะมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แบงก์ชาติเขาบอกอย่างนั้น
เขาก็เลยมีเพดาน
เขาก็เลยมีกำหนดว่าเอาละ คุณจะกู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเท่าไหร่ของมูลค่าบ้านที่คุณซื้อ
ค่ะ
อันนี้ก็ออกเป็นกฎมาสัก2 ปีได้แล้ว
ค่ะ
นะ
ประมาณสักปี62
ว่าอย่างน้อยต้องมีเงินดาวบ้างอะไรพวกนี้นะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นนะ
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนบ้านราคา1 ล้านนี่ไปกู้แบงค์เนี่ยไม่รู้มันหลับตาละเมออะไรกันก็ไม่รู้ บางคนไปกู้เป็น1.2 ล้าน
ค่ะ
อ้าวเฮ้ย
ก็ได้ส่วนที่เป็นเงินทอนเลยอาจารย์
มันไม่ใช่เงินทอนมัน
ส่วนเกินมา
ก็เป็นหนี้มากนะคราวนี้พอตอนหลังมันมาคุยกันเรื่องหนี้ครัวเรือนมันไม่เหมาะที่จะกู้ขนาดนั้นเขาก็เปลี่ยนกฎกติกา
เอาไปหมุนทำอย่างอื่น ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นเหตุให้ภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาบอกเฮ้ยอันนี้มันเป็นปัญหาคือมันมีปัญหาสองอย่าง ปัญหาหนึ่งก็คือ เรื่องสัดส่วนเงินที่จะกู้ได้เมื่อเทียบกับมูลค่าบ้านที่จะซื้อโอเคอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
loan to value ประเด็นที่สองก็คือว่า ในแง่ของการ ปล่อยสินเชื่อ สถาบันการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยระมัดระวังก่อนหน้านี้ เขาก็คุมเข้ม พอคุมเข้มมันก็เกิดรายการที่เรียกว่าคนมาขอกู้ ไม่ว่าจะกู้ กี่สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของวงเงินหรือจะกู้เต็มวงเงินหรือจะกู้เกินวงเงินเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ผ่าน
อืม
พอการกู้ไม่ผ่านเนี่ย มันก็ทำให้การปิดการขายอสังหาริมทรัพย์ในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียม ไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดียวหรือ even อย่างอื่นอะไรก็ตามทีเนี่ย มันก็ไม่ success มันก็ไม่สำเร็จมันก็
ค่ะ
ไม่สามารถขายได้อย่างเรียบร้อย มันก็เลยเป็นปัญหาที่จริงเขาก็เรียกร้องมานานล่ะแต่แบงก์ชาติเขาก็บอกว่าอันนี้ต้องดูต้องคุมนะเป็นการคุมเรื่องเพดานสินเชื่อบ้างเป็นการคุมเรื่องมันปล่อยกู้ไปมันเกินเหตุเกินการอะไรบ้าง
อืม
ภาคอสังหาริมทรัพย์เขาก็เคลื่อนไหวมาตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะอันนั้นอันหนึ่ง
ค่ะคือแต่เดิมเนี่ยหลักเกณฑ์ LTV อันนี้เนี่ยนะคะมันจะอยู่ที่ประมาณ 70-90% แต่ไม่ใช่
โอ
100%
เคบางทีคือเฉลี่ยประมาณสัก80อะ
ค่ะอันนี้คือของเดิม
แล้วมันยังมีประเด็นย่อยลงไปอีกนะว่าเฮ้ยนี่คุณซื้อหลังแรก หรือคุณซื้อหลังสอง
ค่ะ
หรือบางคนซื้อหลังสาม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
มันมีซื้อคอนโดมิเนียมว่าอะไรเงี้ยมันหลายอันเขาก็ออกกฎเกณฑ์มาเอาละของเดิมจะเป็นยังไง
สัญญากู้อะไรอีก
ช่างมัน
ค่ะ
แต่ตั้งแต่วันนี้ จนถึงสิ้นปี 2564 ตั้งแต่ตุลาจนถึง ธันวา 2564 เนี่ย เขาเหมือนกับเรียกว่าป่าช้าแตก
ค่ะ
เปิดกรุ
เดี๋ยวสิ้นปี64หรือ65กันแน่อาจารย์เหมือนปี 65ค่ะ
เดี๋ ยวปี 65เขาจะผ่อนเกณฑ์ให้เป็นพิเศษ
ค่ะ
คราวนี้รายละเอียดต้องให้คุณนุ่นว่าแล้ว
ค่ะการผ่อนเกณฑ์ในพิเศษเนี่ยนะคะเอาสาระสำคัญแล้วกันค่ะ
เริ่มต้น
สาระสำคัญเนี่ยนะคะเขากำหนดให้เพดานอัตราส่วนให้สินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันหรือที่เราเรียกว่า LTV เนี่ยแหละค่ะ คือให้เป็น 100% เลยค่ะก็คือสามารถกู้ได้เต็มมูลค่าหลักประกัน
หมายความว่า ไม่ต้องดาว
ไม่ต้องดาวสมมตินะคะ
ไม่ต้องดาวซื้อ
นุ่นซื้อบ้าน5ล้าน
5 ล้าน
นุ่นกู้เต็มได้5ล้านเลยไหมคะ
ได้ถ้าอย่างนี้ได้
เพราะว่าเขาให้ 100%
กู้เต็มวงเงินประกันได้โอเค
ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าสำหรับสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะรวมสินเชื่ออื่นนอกเหนือจากเพื่อที่อยู่อาศัยแล้วก็มีที่อยู่อาศัยนั้นเป็นหลักประกันสินเชื่อ top up แล้วนะทั้งในส่วนของกรณีที่มูลค่าหลักประกันต่ำกว่า10ล้านบาทตั้งแต่สัญญากู้หลังที่2เป็นต้นไปซึ่ง LTV ของสัญญากู้หลังแรกของที่อยู่อาศัยราคาไม่เกิน10ล้านบาทเนี่ยปัจจุบันเขากำหนดไว้ที่ ร้อยละร้อยก็เลยไม่ได้ผ่อนคลายอะไรเพิ่มเติมนะคะส่วนกรณีที่2คือกรณีที่มูลค่าหลักประกันเนี่ยตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไป
อือฮึ อ่าฮะ อืม
ตั้งแต่สัญญากู้ หลังที่1นะคะอันนี้คือสาระสำคัญประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2 LTV เนี้ยถ้าจะให้ 100% แบบนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าให้ไปเรื่อยๆอาจารย์มันน่าจะเกิดเรื่องของการเก็งกำไรหรือว่าสัญญาณทางด้านอื่นๆเขาก็เลยบอกว่ามาตรการเนี้ยการผ่อนเกณฑ์การปรับเกณฑ์ให้เป็นแบบนี้
มีช่วงเวลา
มีช่วงเวลาให้เป็นชั่วคราว ก็คือสำหรับสัญญาเงินกู้ที่คุณทำสัญญาเนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม
เมื่อวาน
ใช่ค่ะจนถึงนู่นเลยค่ะสิ้นปีหิน้า
ส้นปี 2565 อันนี้ก็คือว่าเปิดช่องนะเปิดช่องให้มีการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆว่ากู้เงินจากสถาบันการเงินได้เต็มมูลค่าของราคาหรือว่าหลักประกันที่เอามาวางในการทำจำนำจำนอง
ค่ะ
อันนี้คำถามก็คือว่าทำไม
ทำไม
อยู่ดีๆแบงก์ชาติถึงกระตือรือร้นที่จะมาทำตรงนี้
ภาคอสังหาริมทรัพย์ผู้ประกอบการเข้าไปสะกิดแบงก์ชาติหรือเปล่าคะ
คงคุยกันมานานแล้วล่ะ
ค่ะ
นะแต่เขาก็คงมองว่า คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาไม่ทำเนี่ยนะเขาก็มีเหตุผลของเขา
อืม
นะ ตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าคงอยากจะกระตุ้น ให้เกิดการซื้อขาย
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างและส่งมอบเนี่ยให้มันจบสิ้นได้เร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่ง ส่วนมันจะได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะได้ผลไม่ได้ผลในอีกเรื่องหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ผลมันจะก่อให้เกิดการจ้างงานขนาดไหนและจะเป็นประโยชน์กับคนกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ อาจารย์เคยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราดูสัญญาณเศรษฐกิจเนี่ยจะดูว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีหนึ่งในนั้นที่เป็นตัวบอกได้คือภาคอสังหาริมทรัพย์
คือภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกับอย่างอื่นเยอะ
ค่ะ
มูลค่าก็มีส่วนนะภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ถ้าคิดโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันตกประมาณสัก 7-8% ของ GDP
9.8% ของ GDP ค่ะ
เอาว่าประมาณสักไม่รู้เป็นตัวเลขก็คำนวณเอามาแล้วกัน คราวนี้ การผ่อนคลายเรื่องการ ให้กู้ได้เต็มวงเงิน มูลค่าหลักทรัพย์หรือมูลค่าบ้านหรือมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ที่ไปทำ จำนองกับธนาคารเนี่ย ก็น่าจะมีส่วนช่วย
ค่ะ
นะคือเขามองว่าภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มัน นอกเหนือจากมูลค่าเยอะพอสมควรแล้วเนี่ย มันยังเชื่อมกับวัสดุหินปูนทรายเรื่องจ้างคน เรื่อง ภาคการเงินมันมีความต่อเนื่องหลายอย่างนะเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยแต่ละขั้นตอนของมันเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการ ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การสร้างใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะ ตรงนี้เท่าที่เขาดูเนี่ยตัวเลขที่ น่าจะทำให้มีการปล่อยกู้ใหม่สำหรับรายการที่ผ่อนคลายเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ย น่าจะประมาณสัก 50,000 ล้านบาทเป็นมูลค่าทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 50,000 ล้านบาทในระยะเวลาประมาณ1ปีกว่าๆ
ปีเศษเนี่ยแหละค่ะ
คือมันก็มีของเดิมที่เขากู้ตามปกติอยู่แล้วกับไอ้นี่มันเพิ่มแรงจูงใจให้มากขึ้นว่าให้มันกู้ง่ายแต่ผมคิดว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นให้กู้มาก
อืม
ให้กู้มากขึ้น
ค่ะ
แต่ไม่รู้กู้ง่ายกู้ยากนะต้องแยกกัน
อืม
มันมีสองเรื่องซ้อนกันคือเพราะถ้าเกิดคุณกู้ถ้าเกิดคุณมีความสามารถที่จะกู้เขาให้คุณกู้เต็มวงเงิน
ค่ะ
แต่การอนุมัติว่าจะผ่านการให้การอนุมัติสินเชื่อหรือเปล่านี่เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อ้าวแสดงว่าอันเนี้ยแบงก์ชาติเป็นออกนโยบายเป็นภาพรวมถูกไหมคะแต่สถาบันการเงินต่างๆ
ถูกต้องถูกต้อง แล้วเขาต้องพิจารณาเองว่าขีดความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้เป็นยังไง
ของแต่ละคนเป็นยังไงด้วย
ใช่คราวนี้เขาก็ใช้ตัวตัดเนี่ย10 ล้านบาทซึ่งมันจะผ่อนปลนมากกว่าเนี่ยที่จริงก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
คือเขามองว่าคนที่ มีกำลังกู้ แล้วก็ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ที่มีราคาสูงเนี่ยน่าจะมีกำลังในการผ่อนในการชำระหนี้เนี่ยมากกว่า แล้วก็เกณฑ์ในการพิจารณาให้สินเชื่อเนี่ย สถาบันการเงินก็มีความเสี่ยงต่ำสำหรับมูลค่าของหลักทรัพย์ที่มีราคาสูง
ค่ะ
สังเกตดูสิว่าถ้าเป็นมูลค่าหลักทรัพย์หรือมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นราคาล้าน2 ล้าน3 ล้านเนี่ย
อืม
โอ้ย ขอสินเชื่อไป100 100 รายเนี่ย ต้องมีออกไปไม่กู้ไม่ได้20-30 ราย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันยังมีเรื่องของว่าคือผมเข้าใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขากันไม่ให้มีการเก็งกำไรแต่หลังจากดูเรียบร้อยมาประมาณสักปีกว่านี่ก็มองว่าไอ้เหตุผลตรงนั้นมันไม่มีละ
ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าเอาละ คิดว่าตรงนี้ไม่น่ากลัวละอ่ะมาลองทำดูตรงนี้อ่ะ
ลองทำดูแล้วก็การลองทำดูในครั้งนี้ย้ำนะคะว่าของเขาเป็นมาตรการเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแล้วที่สำคัญมีการประเมินในเบื้องต้นเนี่ยนะคะคุณดอนนาคอนทัพค่ะผู้อำนวยการอาวุโส ของแบงก์ชาติเนี่ยเขาบอกว่าการออกเกณฑ์ของแบงก์ชาติล่าสุด
อืมฮึ
LTV เนี่ยนะคะ
อืม
ในครั้งนี้เนี่ย
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเอาไปรวมกับมาตรการของกระทรวงการคลังที่มีแนวโน้มจะขยายมาตรการภาษีอสังหาริมทรัพย์ในการลดค่าโอนจดจำนอง
อืมฮึ 0.01
0.01 ซึ่งเขาคาดว่าคือจริงๆเนี่ยมันสิ้นสุดเดือนธันวาคมนี้แต่คาดว่าน่าจะขยายออกไปอีกปีนึงแหละ
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ
นะคะเมื่อรวมตรงนี้แล้วเนี่ยมีมาตรการตรงนี้มา support มันก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ภาคอื่นๆได้ค่ะอาจารย์
ก็ เข้าใจได้คือตอนนี้พูดง่ายๆว่าอะไร ที่สามารถ จะเป็นมาตรการผ่อนปลนถึงแม้ไม่ต้องใช้เงินนะ เป็นมาตรการผ่อนปลนเพื่อสร้างให้เกิดแรงจูงใจให้กิจกรรมในระบบเศรษฐกิจมันขับเคลื่อนเนี่ย แต่ละหน่วยงานก็ต้องไปคิด
ค่ะ
ที่จะทำ
ค่ะ
คือที่ผ่านมาอย่างแบงก์ชาติก็ช่วยเหลือเรื่องหนี้สินเรื่องประนอมหนี้เรื่องปรับโครงสร้างหนี้เรื่องชะลอพักหนี้ทำมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่ค่ะว่าอ้าวทำไมถึงช่วยแค่ภาคอสังหาริมทรัพย์อาจารย์ก็อธิบายไปแล้วนะคะว่าภาคอสังหาริมทรัพย์มันเกี่ยวกับห่วงโซ่ธุรกิจอื่นๆด้วย
โอ้ คือ เขาก็ทำได้เขาก็ทำทุกอันแหละเท่าที่ทำได้
ภาคการท่องเที่ยวก็จะมีพักทรัพย์พักหนี้ไปแล้วแล้วก็มีสินเชื่อฟื้นฟูของ SME ด้วยก็ดูแล
ใช่ใช่คือจริงๆมันก็มีทั้ง มีคือหลักการอ่ะ ถ้าเกิดว่า มีหนี้อยู่ก็ทำให้ภาระหนี้มันน้อยลง
ค่ะ
ถ้าขาดเงินก็เติมเงินกระตุ้นคือมันทำทั้งสองฝั่งอ่ะตอนนี้นะแล้วก็ดอกเบี้ยก็
อืม
รักษาระดับให้มันอยู่ในวิสัยที่มันเกื้อกูลเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำขณะนี้เนี่ย มันเป็นมาตรการเขาเรียกว่าซ่อมสร้าง
ค่ะ
<laughs> คือหมายความว่าคือจะถามว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจมันวิ่งปูดปาดไหมไม่อะมันก็ค่อยๆขยับอะเพียงแต่ว่าไปช่วย
อืม
facilitate เกื้อกูลนะช่วยประคับประคองให้มันไปได้เร็วขึ้นซึ่งผมคิดว่าภาคอสังหาริมทรัพย์น่าจะโอเคนะน่าจะพอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ น่าจะพอใจแล้วก็
เพราะว่าเราดูง่ายๆนะวันนี้ตลาดหุ้น
ที่เกี่ยวข้องอันเนี้ย
ก็ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหุ้นคนที่เป็นนักลงทุนอย่างนี้จะพวกบริษัทอสังหาริมทรัพย์จะได้ประโยชน์ราคามันก็ปรับตัวขึ้นแต่ก็ไม่มากหรอกนะ
ใช่ค่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะคะเขาคิดว่าเกณฑ์อันนี้เนี่ยจะมีผู้กู้ประมาณสัก4กลุ่มที่จะได้รับประโยชน์ค่ะก็จะมีกลุ่มที่1เนี่ยนะคะจะเป็นกลุ่มผู้กู้ที่มีความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยตั้งแต่สัญญาที่2ขึ้นไป
โอเค
รวมไปจนถึงกลุ่มผู้ที่ต้องการกู้ร่วมนะคะทั้งผู้ที่กู้ร่วมที่อยู่ระหว่างการผ่อนชำระด้วยแล้วก็ต้องการที่จะซื้อใหม่เพิ่มเติมด้วย
อือฮึ อืม
กลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มคนกู้บ้านราคาตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไป
อือฮึ
ในสัญญาแรกที่เดิมเนี่ยต้องวางดาวขั้นต่ำ 10% แล้วก็กลุ่มที่4จะเป็นกลุ่มผู้ที่ขอสินเชื่อ รีไฟแนนซ์ แล้วก็สินเชื่อ top up
อันนี้ก็สำคัญนะ
ค่ะ
เรื่องรีไฟแนนซ์เนี่ย จริงๆเนี่ย มัน สมมุติว่าเราซื้อบ้านมา10 ล้าน
ค่ะ
เราผ่อนไปแล้ว
ระยะหนึ่งกับแบงค์หนึ่ง
ไม่ผ่อนไปแล้วผ่อนไปแล้วผ่อนไปแล้ว
ค่ะ
ผ่อนไปแล้วสมมติว่าสัก3 ล้านเหลือยอด7 ล้าน ถ้าเป็นระบบถ้าเราอยากจะได้เงินเพิ่ม เราก็เอาบ้านที่ผ่อนอยู่เนี่ย ไปจะรีไฟแนนซ์กับแบงก์เดิมก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปรีไฟแนนซ์กับแบงก์ใหม่คือไปพูดง่ายว่าปรับ
อืม
เงินกู้ให้กลับเป็นยอด10 ล้านอย่างเดิมถ้ามูลค่ามันยังเท่าเดิมหรือมันไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เท่ากับสามารถจะ ตัวเองเนี่ยเอาหลักทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมาเพิ่มเงินที่จะเอามาใช้แต่ว่าหนี้มันเพิ่มขึ้นนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ต่างจากเอาไอ้นี่แหละคล้ายๆกับไอ้อะไรล่ะ
อันไหนคะ
เอาไอ้ทะเบียนรถยนต์ไปจำนำอ่ะ
อ๋อหลักการคล้ายๆกัน
ลูกะคือพูดง่ายว่าไปยืมเงินแบงก์มาใช้แต่ไม่ต้องไปหาหลักทรัพย์อะไรเพิ่มเติมแล้วเพราะเราผ่อนมาระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ อืม
เราก็กลับไปเป็นหนี้เก่าแต่เราจะได้เงินออกมา พูดง่ายๆมันก็ แบงก์ก็อยากทำนะ
ค่ะ
แบงก์นี่อยากทำนะไอ้แบบนี้แบงก์ชอบ
<laughs> รีไปรีมารีไปรีมานะ
รีไปรีมาคือนี่ไม่เคยหมดอะพูดง่ายๆมันก็ได้ดอกด้วยอะไรด้วย
ค่ะ แต่เอาเป็นว่าเกณฑ์ในครั้งนี้เนี่ยก็จะบังคับใช้ได้กับทั้งสินเชื่อปล่อยใหม่สินเชื่อรีไฟแนนซ์แล้วก็สินเชื่อ
โอเค
top up เนาะ
โอเคโอเคได้ทั้งสามนะเอาเป็นว่าเขาผ่อนคลายให้กู้ได้เต็มวงเงินนะเอานี่ก็เอาหลักก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ารายละเอียดของแต่ละคนต้องเจรจากับเจ้าหนี้แต่ละรายแล้วก็เป็นบ้านหลังแรกหลังที่สองอะไรเงี้ยกู้ร่วมไม่กู้ร่วมจะรีไฟแนนซ์อันนี้ในท้ายที่สุดอ่ะ
ก็จะครอบคลุม ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องไปคุยกับเจ้าหนี้ มันมีอยู่แค่นั้นอ่ะเขาให้ไม่ให้ในอีกเรื่องนึง
แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยนะคะข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงค่ะอาจารย์เวลาที่จะซื้อบ้านเนี่ยนะคะก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าราคาตอนนี้เนี่ยราคาที่ดินเปล่าๆมันก็ขึ้นไปนะ
อือฮึ
อย่างถ้าเกิดว่าเป็นตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ย ก็จะขึ้นในกรอบสักประมาณ 29-33% เขามีผลสำรวจด้วยนะอาจารย์นะ
ต่อกี่ปีอ่ะ
ต่อกี่ปีไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต่อกี่ปีด้วยแต่มันอัพขึ้นอัพขึ้นทุกปีเลย
<laughs> ราคาขึ้นมา
ข้อมูลของอสังหาริมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยแหละเขาก็เปิดเผยเนี่ยนะคะในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะคะ5 อันดับแรกก็จะเป็น
ตาม แนวรถไฟฟ้าใช่ไหม
ตามแนวรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายสีทองสายสีแดงเข้มสายสีแดงอ่อนก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ต้องขึ้นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ถูกต้องเพราะ คือขึ้นมันก็ดีนะแต่ว่ามันก็ทำให้ราคา
ค่ะ
พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคอนโดมิเนียม
ค่ะ
ก็มันก็ทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ที่ไปซื้อ หรือว่าคอนโดที่ไปซื้อมันก็ขึ้นด้วยไง
แต่จะใช้จ่ายเงินยังไงก็ตามแต่อย่าลืมเนี่ยนะคะว่าสถานการณ์บางอย่างยังไม่แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโควิดเรื่องโควิดมีเรื่องอะไรที่ต้องอัปเดตบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ พูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแน่นอนยังอยู่กับสถานการณ์โควิดอัปเดตเรื่องของวัคซีนนิดนึงค่ะมีคนถามมาเยอะเลยนะคะว่าเด็กผู้ชายค่ะอาจารย์ที่อายุระหว่าง12ปีขึ้นไปถึง18ปีเนี่ย คือท้ายที่สุดแล้วเขาต้องได้รับวัคซีนโควิด1เข็มหรือ2เข็มกันแน่คะ
คือควรจะฉีด2เข็ม
เพราะอะไรคะ
ก็คือ มันก็ฉีดให้ครบโดสอะเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีผลจากการที่เขาไปฉีดแล้วมันเกิดปัญหาขลุกขลัก
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบบ้างมีอาการข้างเคียงซึ่งแม้ว่าจะเป็นจำนวนน้อยเนี่ยแต่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็ปริวิตกไม่เกี่ยวกับเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้หญิงฉีดสองอันอยู่แล้วไม่
ค่ะ สองโดส
แต่จริงๆตัวเลขของคนที่ได้รับผลที่มีผลข้างเคียงจากเรื่องฉีดวัคซีนของเด็กเนี่ยมันค่อนข้างน้อย
ค่ะ
แต่ถึงกระนั้นก็ตามทีเนี่ย ไกด์ไลน์ตอนนี้ออกมาชัดเจนแล้ว
ออกมาชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะคือเขายังคงเดินหน้าให้เด็กชายเนี่ยนะคะที่อายุระหว่าง 12-18 ปีขึ้นไปโดยประมาณเนี่ยฉีดวัคซีนและเป็นวัคซีนไฟเซอร์ตอนนี้ที่เรามีเนี่ยนะคะก็คือ 2 เข็มแต่ไอ้เข็มที่2เนี่ยต้องอยู่กับการพิจารณาของผู้ปกครองด้วยสิ่งที่ผู้ปกครองจะต้องพิจารณาคือเรื่องอะไร
โอเค โอเค โอเค
มันมีความเสี่ยงไหมมันมีความเสี่ยงอันนี้เราต้องทราบข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือเสี่ยงเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงแต่เกิดขึ้นได้น้อยค่ะคุณผู้ชมอัตราส่วนก็คือ6คนต่อ
อืม อืม อืม
100,000 คน
อืม
แล้วที่สำคัญเมื่อเป็นแล้วสามารถหายเองได้ค่ะถ้าไปดูสถิติเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนให้ครบ2โดสเนี่ยนะคะหรือว่าจำนวนที่เขาบอกไปเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่า
อืม อืม
ทีนี้เราลองมาดูในประเทศที่เขาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับน้องๆหนูๆที่เป็นผู้ชายเด็กชายเนี่ยนะคะถ้าประเทศที่ฉีด2เข็มมีประเทศไหนบ้างก็จะมีอเมริกาแคนาดาญี่ปุ่นแล้วก็นิวซีแลนด์
อืม โอเค
ส่วนประเทศที่ฉีดเข็มเดียวจะมีอังกฤษนอร์เวย์ฟิลิปปินส์แล้วก็ไต้หวันค่ะ
อืม โอเค คราวนี้อันนี้เป็นเรื่องสมัครใจใช่ไหม
เป็นเรื่องสมัครใจคือจริงๆแล้วก็สมัครใจตลอดแหละเรื่องของวัคซีนโควิดอะ
โอเค คราวนี้มันก็จะมีอย่าไปสร้างเป็นเงื่อนไขว่า ถ้าใครยัง คือมันมีสร้างคือที่เขาห่วงกันเนี่ยนะว่า ถ้าเกิดเปิดเทอม เพราะว่าตอนนี้เด็กมันฉีดไม่ครบอ่ะพูดง่ายๆว่าสมมุติว่า5 ล้านคนเนี่ยคงจะฉีดประมาณสัก3.5 ล้าน
ตอนนี้เนี่ยที่ฉีดไปค่ะอาจารย์คะตัวเลขล่าสุดเนี่ยเข็มที่1คือเป้าเนี่ยอยู่ที่ 4,500,000 คนถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้ที่ฉีดไปคนที่ได้รับเข็ม1มี
อืมอืม
1,400,000 กว่าคนหรือว่า
โอ้ยังน้อย
31.8% ส่วนคนที่ได้รับครบ2เข็มแล้วเนี่ยมีประมาณสัก
อืม
8,700 คนค่ะหรือว่า 0.2% ด้วยกันอันนี้คือสัดส่วนของนักเรียนนะคะ
อ่า คราวนี้คือประเด็นก็คือว่า อย่าไปสร้างเป็นเงื่อนไขว่าถ้าใครไม่ฉีดวัคซีน ไม่ให้มาเรียนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหา
เรื่องของการเปิดเทอมนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่ต้นเดือนพฤศจิกาเลยได้ไหมเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันเนี่ยนะคะในวันพรุ่งนี้ด้วยหารือเรื่องทั้งเร่งรัดการฉีดวัคซีนให้กับน้องๆหนูๆแล้วก็เกณฑ์การเปิดโรงเรียน
อืม โอเค อืม อืม อืม
คือการดูพื้นที่อันนี้ต้องประกอบไปด้วยไม่ได้ดูในระดับจังหวัดนะแต่เขามองดูไปในระดับอำเภอกับตำบล
อืม อืม อืม
แล้วถ้าหากว่าไม่มีการระบาด 2-3 เดือนอันนี้ต้องเข้าสู่การเกณฑ์ในพิจารณา
อืม
ครูนักเรียนก็ต้องได้รับการฉีดวัคซีนเดี๋ยวดูรายละเอียดอีกครั้งสำหรับในวันพรุ่งนี้ว่าผลการประชุมจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงการประชุมของศบคในวันพรุ่งนี้เนี่ย
โอเค
อาจจะมีเรื่องของการเปิดรายชื่อประเทศที่เป็นความเสี่ยงต่ำและเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัว
อืม คือ อันนี้ต้องคือสบคเนี่ยเขาจะออกประกาศข้อกำหนดสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ที่ไม่ต้องถูกกักตัวเลย
ค่ะ
จะประกอบไปด้วยประเทศอะไรบ้างอันนี้เป็นประเทศต้นทางเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติต้องใช้เกณฑ์เดียวกัน
ค่ะ
อันนี้รายชื่อประเทศต่างๆนี่ต้องรอดูเพราะมันมีคำถามมาเยอะ
ค่ะ
บางคนจะเดินทางมาใกล้ๆนี้แล้วจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รอความชัดเจนผมว่าไม่เกินวันอาทิตย์นี่แหละ
และความชัดเจนเรื่องของคนที่ฉีดซิโนฟาร์มครบแล้ว2เข็มแล้วจะ boost ด้วยเข็มอะไรได้เนี่ยคือเข็มที่3 boost ได้ไหม
ไม่จะ เขาทำให้ล่าสุดมันมีคณะกรรมการอะไรสักชุดหนึ่งแหละคุณนุ่น
ทำให้ คือคณะกรรมการที่เขาดูเรื่องนี้เอาเป็นว่าเนี่ยนะคะซิโนฟาร์มเนี่ยคือคนที่ฉีดในรอบตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไป จะกำหนดให้ boost เข็มที่ 3 ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงธันวาคมเป็นต้นไปแต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวต้องรอการประกาศอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยในส่วนของคณะกรรมการเขาก็ต้องรอข้อมูลจากฝั่งของจุฬาเนี่ยมาด้วย ก็เดี๋ยวรอประกาศ อันนี้คือส่วนของซิโนฟาร์มเอาเป็นว่าเราฉีดได้เข็ม3เนี่ย
ก็คือ เดี๋ยว ซีโนแวคแล้วจะต้องฉีดเข็มกระตุ้นว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์หรือ even ในอนาคตเป็นโมเดอร์นาหรือจะไปฉีดเองเอกชนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มดำเนินการละ
ค่ะ
บางส่วนก็ฉีดไปบ้างแล้ว
ค่ะ
แต่ของซีโนฟาร์มเนี่ยมันอย่างที่ผมเคยบอกอะว่ามันอยู่นอกระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกรมควบคุมโรคจะต้องหารือกับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วก็มีข้อมูลหลักฐานอะไรกันให้เรียบร้อยว่าจะจำเป็นจะต้องฉีดไหมแต่ขณะนี้คิดว่าการกระตุ้นเข็ม3เนี่ยสำหรับเชื้อตายไม่ว่าจะเป็นซีโนฟาร์มหรือซีโนแวคเมื่อครบ3เดือน6เดือนอะไรเนี่ยมันมีความจำเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะและซิโนแวคเนี่ยนะคะเขาคาดว่าเดือนนี้เนี่ยก็จะฉีดหมดแล้วนะคะสำหรับซิโนแวคส่วนสูตรแอสตรากับไฟเซอร์จะฉีดเมื่อไหร่อย่างเป็นทางการก็ต้องรอประกาศอีกเช่นเดียวกันค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ